สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะกับผมหมอ สวัสดีครับวันนี้เจอกันกับผมหมอ กฤษณ์ Surely กันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับคลิปทำนายดวงประจำวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ต้องกราบขออภัยทุกๆท่านด้วยนะครับทำคลิปออกมาช้ามากนะครับกว่าจะได้ทำก็คือล่วงเลยมาจนกระทั่งถึงวันที่สิบสามกันยายนแล้วนะครับเหลือเวลาไม่กี่วันก็ถึงวันที่สิบหกกันยายนแล้วนะครับราศีที่ผมจะทำต่อจากนี้ไปมีด้วยกันทั้งหมดหกราศีเป็นการดูแบบรวมๆกว้างเลยนะครับไม่ได้เจาะจงในเรื่องของการงานนะครับแต่จะมองถึงเรื่องของการเงินโชคลาภบุญเสริมดวงชะตาแล้วก็ตัวเลขมงคลให้กับราศีนั้นๆในกรณีถ้ามีโชคมีลาภนะครับโดยเริ่มต้นที่ราศีแรกก็คือราศีพฤษภนะครับหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่พฤษภาคมถึงวันที่สิบสามมิถุนายน ราศีที่สองก็คือราศีมิถุนราเกิดระหว่างวันที่สิบสี่มิถุนาถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมราศีกรกฎสิบห้ากรกฎาคมถึงสิบหกสิงหาคมราศีสิงห์สิบเจ็ดสิงหาถึงสิบหกกันยาราศีกันสิบเจ็ดกันยาถึงสิบหกตุลาและราศีสุดท้ายก็คือราศีกุมสิบสามกุมภาพันธ์ถึงสิบสองเมษายนทั้งหกราศีเนี่ยเป็นราศีที่เหลืออยู่ที่ไม่ได้ทำนะครับและไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มราศีที่เท่าไหร่แต่เราจะมาดูเพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่สิบหกกันยายนเนี่ยราศีไหนในหกราศีนี้พอจะมีโชคมีลาภบ้างนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยแต่ก่อนอื่นฝากไว้นิดนึงนะครับช่องทางการติดต่อกับผมหมอกฤษณ์ Surely ยังคงเหมือนเดิมครับผมทั้งเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แฟนเพจ Facebook นะครับสนอกสนใจใครอยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบชัดเจนแบบ Exclusive ตัวต่อตัวผ่านทางผ่านทาง ไอ ดี ผ่านทาง ไลน์ หรือแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ก็ติดต่อพูดคุยกันเข้ามาได้เลยนะครับ ราศีแรกก็คือราศีพฤษภนะครับเรามาดูกันว่าคนราศีพฤษภในรอบวันที่สิบหกกันยายนจะมีโชคมีลาภไหมมีโอกาสประสบความสำเร็จกับการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในครั้งนี้หรือไม่อย่างไรมาเริ่มต้นกันเลยนะครับคนราศีพฤษภต้องบอกว่ามีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่พอสมควรนะครับถัดจากนี้ไปอีกสองวันวันนี้วันที่สิบสามนะครับสิบสี่ สิบห้าคือวันที่เหมาะที่สุดก็คือวันที่สิบห้ากันยายนนะครับเป็นวันที่เหมาะสมช่วงเวลาที่ซื้อแล้วโดดเด่นมีโอกาสดีๆก็คือช่วงเวลาบ่ายสองโมงนะครับถ้าเป็นช่วงเวลาบ่ายแต่ถ้าเป็นช่วงเช้าเนี่ยให้ซื้อในเวลาช่วงเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีคนราศีพฤษภซื้อแล้วจะมีโอกาสประสบความสำเร็จในกรณีถ้าอยากจะทำบุญเสริมดวงชะตาให้กับตัวเองนะครับคนราศีพฤษภให้ทำบุญด้วยการถวายธูปเทียนหรือว่าบริจาคปัจจัยช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟให้กับวัดวาอารามจะส่งผลดลบันดาลให้มีเรื่องราวของโชคลาภโดดเด่นขึ้นในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้นะครับวันที่ซื้อก็คือวันที่สิบห้านะครับเป็นแบบนี้ส่วนดาวคู่มิตรที่จะเป็นคนส่งผลดลบันดาลในเรื่องของการเสี่ยงโชคให้กับคนราศีพฤษภ คนราศีพฤษภเนี่ยโดดเด่นกับผู้หญิงผิวขาวอายุไม่เกินสามสิบปีคนราศีพฤษภควรจะเสี่ยงโชคกับผู้หญิงลักษณะแบบนี้จึงจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับและที่สำคัญที่สุดสถานที่ซื้อก็คือบริเวณริมน้ำริมทะเลหรือว่าบริเวณท่าเทียบเรือใครที่อยู่ท่าน้ำนนท์ก็ซื้อได้เลยนะแถวท่าน้ำนนท์เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝั่งหอนาฬิกาหรือว่าจะเป็นฝั่งบางสีเมืองท่าเรือศิริราชหรือที่ไหนก็ได้ที่เป็นท่าน้ำคนราศีพฤษภเสี่ยงโชคและมักจะมีโอกาสดีๆประสบความสำเร็จบุญเสริมดวงชะตาอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้แล้วเรามาดูซิว่าตัวเลขนำโชคของคนราศีพฤษภในรอบปักนี้นะครับสิบหกกันยายนคือเลขอะไรนะครับคนราศีพฤษภมีเลขนำโชคอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวก็คือเลขสามเลขเจ็ดแล้วก็เลขเก้าถือว่าคนราศีพฤษภมีเรื่องราวของความโชคดีเข้ามาหาอยู่บ้างพอสมควร สำคัญมากก็คือเรื่องของการทำบุญเสริมดวงชะตาเพราะฉะนั้นอย่าได้ละเลยในเรื่องของการทำบุญสุนทานเป็นอันขาดนะครับที่สำคัญที่สุดเวลามีโชคมีลาภแล้วให้นำเงินที่เราได้ไปแบ่งเบาในส่วนของคนที่เขาเดือดร้อนหรือว่ากระทั่งการทำบุญเสริมดวงชะตาของตัวเราเองเพื่อที่จะเป็นการต่อบุญเสริมบุญบารมีต่อไปในงวดถัดไปเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีพฤษภคราวนี้คงจะทราบแล้วว่าดวงชะตาพอจะมีโชคมีลาภอยู่บ้างส่วนว่าจะเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรยังไงผมเรียนแจ้งไปแล้วเรียบร้อยนะครับ มาต่อกันกับราศีที่สองนะครับก็คือราศีมิถุนหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มิถุนาถึงวันที่สิบสี่กรกฎาคมเรามาดูซิว่าในวันที่สิบหกกันยายนที่จะถึงนี้คนราศีมิถุนมีโชคมีลาภจากการซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเป็นอย่างไรนะครับราศีมิถุนวันที่สิบหกกันยายนเป็นอีกหนึ่งราศีที่ต้องบอกว่ามีเรื่องราวของโชคลาภการเงินแวะเวียนมาหาอยู่พอสมควร เวลาที่จะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ให้คนที่เกิดในราศีมิถุนนำผลส้มนะฮะแปดลูกไปบูชาพระภายในบ้านก่อนหรือว่าจะเป็นศาลจงศาลเจ้าอะไรก็ได้นะครับแวะไปทำบุญเสร็จแล้วเราก็ไปซื้อหวยคนราศีมิถุนงวดวันที่สิบหกกันยายนเวลาจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคกับผู้หญิงร่างท้วมผิวขาวที่ออกแนวแบบทอมๆหน่อยนะครับอายุน่าจะไม่เกินสักห้าสิบปีคนราศีมิถุนเสี่ยงโชคกับคนลักษณะแบบนี้พอจะมีโชคมีลาภส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของการเงินอยู่บ้างพอสมควรและต้องถามผมว่าคนราศีมิถุนโชคลาภก้อนใหญ่สักเท่าไหร่มากพอที่จะปลดเปลื้องหนี้สินหรือลืมตาอ้าปากได้ไหมก็ต้องบอกว่ามันมากพอสมควร คนราศีมิถุนเป็นอีกหนึ่งราศีที่น่าจับตามองถ้าผมมองว่าอยู่ในราศีอะไรผมมองว่าราศีมิถุนคือราศีมหาเฮงอันดับที่สองทับหนึ่งเลยนะครับชาวราศีมิถุนมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ที่สำคัญที่สุดในงวดนี้บุญเสริมดวงชะตาโดดเด่นมากก็คือการทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือพระไตรปิฎกหรือตู้พระไตรปิฎกให้กับวัดวาอารามหรือแม้กระทั่งสร้างธรรมาสน์นะครับเสื่อศาสตร์อาสนะสงฆ์ให้กับพระภิกษุสามเณรให้กับวัดวาอารามคนราศีมิถุนทำบุญตรงนี้แล้วจะยิ่งส่งผลดลบันดาลให้บังเกิดเรื่องราวของโชคลาภค่อนข้างที่จะมากเวลาเสี่ยงโชคให้เสี่ยงกับผู้หญิงนะครับที่ออกลักษณะทอมๆรูปร่างท้วมๆอ้วนๆหน่อยนะครับอายุไม่เกินห้าสิบปีแบบนี้จะโดดเด่นมากถ้าถามผมว่าคนราศีมิถุนซื้อหวยวันไหนโดดเด่นที่สุดคือวันที่สิบห้าและวันที่สิบหก เน้นนะฮะคนราศีมิถุนซื้อหวยในวันที่สิบห้าให้ซื้อในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกา ยี่สิบห้านาทีเวลาเดียวเท่านั้นส่วนวันที่สิบหกให้ซื้อในช่วงเวลา สิบโมงกับ สิบเอ็ดโมง สองเวลานะครับเวลาจะเสี่ยงโชคให้คนราศีมิถุนตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้นำส้มแปดลูกไปถวายแล้วบุญบารมีตรงนั้นจะส่งผลดลบันดาลให้คนราศีมิถุนปลดเปลื้องหนี้สินมีโชคมีลาภทางการเงินค่อนข้างที่จะมาก แล้วถ้าถามผมว่างวดนี้วันที่สิบหกกันยายนคนราศีมิถุนมีเลขนำโชคอะไรบ้าง เลขนำโชคของคนราศีมิถุนมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวก็คือเลขหกเลขศูนย์เลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวคนเกิดราศีมิถุนจัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่สองทับหนึ่งในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้เพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ราศีมิถุนในกรณีถ้าต้องการอยากจะทราบแบบชัดเจนก่อนวันที่สิบหกทักไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับรวมแล้วคนราศีมิถุนมีโชคมีลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงในงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ครับ คราวนี้มาต่อกันอีกราศีที่สามก็คือราศีกรกฎหรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบห้ากรกฎาคม ถึงวันที่สิบหกสิงหาคม มาดูกันนะครับว่าคนราศีกรกฎเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างวันที่สิบหกกันยายนมีโชคมีลาภไหมเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจะเป็นอย่างไรคนราศีกรกฎเองก็เป็นอีกหนึ่งราศีโอ้โหต้องบอกว่าในทั้งหมดที่ดูมาสามราศีเนี่ยนะครับ มีราศีมิถุนเป็นราศีอันดับหนึ่งมหาเฮงแล้วคราวนี้มาดูที่ราศีกรกฎก็ถือว่าเป็นราศีที่พอจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่บ้างพอสมควรผมแนะนำเลยนะครับถ้าสมมุติไปได้วัดสว่างอารมณ์หรือสำนักฤาษีเนรสองที่นี้เป็นที่ที่เหมาะสมกับคนที่เกิดในราศีกรกฎแต่ถ้าอยู่แถบภาคใต้ก็วัดเจ้าไข่ได้เลยนะครับวัดเจดีย์วัดไอ้ไข่ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าอยู่ทางภาคอีสานก็แวะไปที่วัดพระไสยหลวงพ่อพระไสยนะครับวัดโพชัยที่จังหวัดหนองคายหรือจะเป็นวัดพระบาทตากเสื้อก็ได้นะครับไปกราบนมัสการพระศิวลีเจ้าแล้วจะส่งผลดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีกรกฎเนี่ยประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในเรื่องของโชคลาภทั้งทางการเงินด้วย ถ้าถามผมว่าในงวดวันที่สิบหกกันยายนคนราศีมิถุนมีโชคลาภมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิโชคลาภของคนราศีมิถุนเนี่ยต้องบอกว่าถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีพอสมควรแต่ก็น้อยกว่าราศีกรกฎนี่อ่า <laughs> ต้องบอกก่อนพูดผิดนะฮะต้องบอกว่าราศีกรกฎเนี่ยนะครับถามว่ามีดวงมีโชคมีลาภมากแค่ไหนก็ต้องบอกว่าน้อยกว่าราศีมิถุนนะครับราศีมิถุนจัดอยู่ในกลุ่มราศีมหาเฮงอันดับที่สองทับหนึ่งแต่ราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในระดับรองรองลงมาแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่มีโชคคนราศีกรกฎหากแม้นอยากจะเสี่ยงโชคซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่สิบหกกันยายนผมแนะนำให้คนราศีกรกฎซื้อบริเวณหน้าโรงพยาบาล อ่าหรือว่าจะเป็นบริเวณสนามบินท่ารถบขสหรือว่าป้ายรถเมล์ก็ได้คนราศีกรกฎซื้อหวยตรงนี้มักจะมีโอกาสดีๆมีเรื่องราวดีๆในเรื่องของการเสี่ยงโชคซื้อหวยให้ประสบความสำเร็จได้เพราะฉะนั้นผมมองว่าหากเราต้องการที่อยากจะประสบความสำเร็จของคนราศีกรกฎก็ลองเสี่ยงโชคดูตรงนี้ได้เลยแล้วถ้าถามผมว่าลักษณะคนแบบไหนเสี่ยงโชคด้วยแล้วจะโอเคประสบความสำเร็จมากก็คือผู้หญิงผิวขาวรูปร่างผอมบางนะครับอายุไม่เกินสามสิบปี ที่มีแผงลอตเตอรี่อยู่ทางทิศเหนือนะครับคนราศีกรกฎเวลาจะเสี่ยงโชคให้เน้นกับคนแบบนี้สถานที่ซื้อก็คือหน้าโรงพยาบาลนะครับแล้วก็ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนเวลาให้ซื้อในช่วงวันที่สิบห้าวันเดียวนะครับวันที่สิบห้าเวลาที่เหมาะสมที่สุดก็คือเวลาตอนเช้าก็คือเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีถ้าเป็นช่วงบ่ายก็คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีมีอยู่สองเวลาด้วยกันคนราศีกรกฎจะเสี่ยงโชคให้เสี่ยงโชคในช่วงเวลานี้จึงจะมีโอกาสดีประสบความสำเร็จ และถ้าถามผมว่าเลขนำโชคของคนราศีกรกฎงวดวันที่สิบหกกันยายนเนี่ยเลขนำโชคคือเลขอะไรนะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสามตัวก็คือเลขเจ็ดเลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งครับคนราศีกรกฎสามารถที่จะลองเอาเลขทั้งสามตัวนี้ไปเสี่ยงโชคได้เลยนะครับในกรณีถ้าดวงถึงบุญบารมีพร้อมบุญกุศลเราทำอยู่เนืองๆไม่ได้ขาดก็มักจะส่งผลดลบันดาลให้มีเรื่องราวของโชคลาภทางการเงินแวะเวียนมาหาอยู่เสมอนะครับอันนี้เป็นสามราศีแรกกับคลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันกับอีกสามราศีที่เหลือสำหรับคลิปนี้ขอตัดทอนไว้ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับราศีที่เหลืออีกสามราศีสำหรับวันนี้มีความสุขมากๆติดต่อดูดวงตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปแล้วมีความสุขมากๆสวัสดีครับ